สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่ในแบบฝึกหัดรายวิชาภาษาไทยนะคะเราอยู่ในหนังสืออ,อแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะ,ะวิชาภาษาทักษะเนาะทักษะเนาะเออทักษะแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะเนี่ยมาจากมันจะมาจากหนังสือเรียนภาษาพาทีนะให้เราไปอ่านมาก่อน ถึงจะตอบคำถามได้นะสำหรับใครที่ตอบแล้วก็มาดูกันเลยค่ะคำพูดที่ว่าวันนี้วันดีเป็นสีวันตามความเข้าใจของนักเรียนหมายถึงะอะไรคะพี่ตอบเป็นวันมงคลน,นะคะเพราะว่า วันนี้วันดีเป็นสีวันเนี่ยเป็นวันที่ดีเนาะวันดีมันก็เขียนมาอยู่แล้วอะวันมงคลวันแห่งความสุขนั่นแหละเราจะเอาแบบสั้นก็ได้นะค่ะข้อสองนะคะพ่อกับแม่จะพาลูกๆไปที่ไหนไปทำอะไรบ้างค่ะ นี่คะ่ะเขาถามมาแบบนี้นะคะนุก,กุลตอบแบบนี้นะคะตอบว่าไปทอดกรถินไปเที่ยวที่ไปเที่ยวผาแต้มคะ่ะพูดผิดขาไปคะ่ะมามาดูข้อสามกันเลยนะคะข้อสามคะ่ะเพราะเหตุใดแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์นี้จึงเรียกว่าผาแต้มอ่า ก็เพราะว่านั่นคือผ่าแต้ม สามร้อยปีนะคะเพราะที่ผาแต้มนะคะมีอายุประมาณ300ปีนะคะแล้วก็เออสำหรับเออหน้านี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ